สวัสดีครับ เพิ่งกลับมาจากเมืองเลย ตอนนี้มาหยอดน้ำกรดนะครับ นี่วันที่ 2 กรกฎาคม 2566 ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วไม่รู้ นี่นะครับสวนกล้วย สวนยาง จะชี้ให้ดูชัดๆชัดเจนกันนะครับ พื้นที่ไร่นะครับ สวนยางฝั่งโน้น 1,000 ต้น เป็นยางอายุ 18 ปีของผม ยางฝั่งนี้ 600 ต้น เป็นยางอายุ 15 ปีของน้องชายผม กล้วยตรงข้างโนนบนโนนนี้ เป็นของน้องผม นะครับ แล้วก็ ตรงที่ตรงนี้เป็นที่ผมแต่ทำเป็นทางให้ชาวบ้านผ่าน ไม้สัก เป็นของผม นะครับ นู่นสวนกล้วยผมจะอยู่ที่ราบนู่นนะครับ ได้300 กว่าต้น อยู่ที่ราบตรงนู้นนะครับ แล้วก็จะมาเฉียงมาทางนี้นิดนึงเดี๋ยวพาเดินไปดู ของน้องผมได้400 กว่าต้น นะครับกล้วย ปลูกยางหมดแล้วนะครับ ปลูกยางหมดแล้ว ในวัดต้นยาง นี่คือต้นยางนะครับ ตัดหญ้ายังไม่เสร็จ ตรงนี้กระท่อมผมนะครับ ที่ผมเลื่อยไม้มาทำเอง ก็จะมีฟาร์มไก่ร้างนะครับ ฟาร์มไก่ไข่ ฟาร์มไก่ร้างนะครับ มันสำปะหลังน้องชายผมปลูกไว้ตายหมดนะครับ ช่วงหลังๆน้องชายผมมาอยู่ เนี่ยฝีมือผมเลื่อยไม้ นะครับ สังกะสีซื้อเอง ฟาร์มไก่ร้าง ฟาร์มไก่ไข่ แต่ไก่มันไม่ไข่ มันก็เลยล้าง แล้วก็ ดูนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นนาผมนะครับ ผมยังไม่ได้ดำนา ยังไม่ กล้ายังไม่ถึงเดือนนะครับ ต้นกล้าก็จะอยู่ ตรงนั้นนะครับ ตรงเดี๋ยวซูมให้ดู ต้นกล้าที่หวานนะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม้สักผม นะครับ 30 กว่าต้นอีก5 ปีจะทำเรือนไม้สักอยู่ตรงนั้น นะครับ นี่กล้วยผม บริเวณนี้ผมสร้างใบเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ตรงนี้ 300 กว่าต้น นี่ของน้องชายผมยังไม่ได้สร้างใบพ่อปลูกไว้ให้แบ่งกันนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสระ นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นป่ากล้วย ต้นกล้วยป่าที่มันขึ้นมันงอกขึ้นมาแต่ไม่ตัดทิ้งเอาไว้กินปลีกินหยวกมันนะครับ มันอร่อย นะครับยางผม ที่พ่อกับแม่แบ่งให้ มาถึงตรงนี้ ตรงนี้ของน้องชายผมนะครับ ตัดขึ้นไปตรงนี้แล้วก็มานี้ ผม เพิ่งกลับจากเลยนะครับ เคลียร์ ตัดไวอาก้าไปหนึ่งแผง ต้นกัญชา ต้นดอกทานตะวัน จำได้ว่ากัญชามี2ต้นนะ อยู่ที่นี่ นี่ไงอีกต้น นี่มันตายแล้ว ทิ้งอยู่ที่บ้านมีตั้งเยอะแยะ20 กว่าต้น กัญชาต่างประเทศก็มี นี่คือใบสะคู ต้นสะคูนะครับขุดเอาหัวมันไปเผากิน หยอดน้ำกรดยังไม่เสร็จนะครับนี่สับปะรด ยางพาราซื้อมาปลูกต้นละ12 บาทนะครับ ตั้งแต่ราคายางพารา12 บาทเงินเซ็น แล้วก็ที่เหลือของน้องชายผมนี่ก็คือพ่อเอาเมล็ดมาปลูกแล้วก็ติดตาเองแล้วก็ได้กรีดเป็นที่เรียบร้อย ที่ปลูก ตามพื้นไร่ทั้งหมดนี้ก็เอาเมล็ดมาปลูกเช่นกันนะครับก็จะติดตาเช่นกัน เคยเอาต้นกระท่อมมาติดใส่กับต้นไอ้นี่ไหม เนี่ย ผมจะบอกจุดนะครับ แต่อยากมีต้นกระท่อม ให้นำต้นกระท่อมนำตากระท่อมมาติดใส่ต้นเนี่ยที่เขาเรียกว่าต้นถมนะครับมันจะติดนะครับเคยติดแล้วแต่ผมฟันทิ้งตอนนั้นผิดกฎหมายอยู่ ในสวนยางผมมี2ต้นอยู่ตรงนี้กับ ตรงนี้ แต่ผมฟันทิ้งหมดแล้วตอนนั้นผิดกฎหมาย พ่อผมเอา ตา มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ เอามาติดไว้ พื้นที่ก็ไม่กว้างนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นที่พักของพ่อกับแม่ เปรียบเสมือนบ้านเลยนะครับเพราะว่าพ่อกับแม่อยู่ประจำ ตรงนี้ก็ห้องน้ำผมทำนะครับ ผมซื้ออิฐซื้อทรายเลื่อยไม้ ทำประตูทำให้ทุกอย่าง กระท่อมนั้นผมก็เลื่อยไม้ปูพื้นแล้วก็รอบ ฝาผนังทำให้พ่อกับแม่อยู่ นาสองทุ่งนี้ไม่ใช่นะครับนาสองทุ่งนี้ก็คือแลกทางผ่านเข้ามาทางเส้นนี้ นะครับ มีทางเข้าสองทางครับคือทางเส้นนี้ แล้วก็ลงไปนี้ ตรงนี้ ก็ อยู่ประมาณ ตรงนี้ก็จะเป็นฝายนะครับเป็นฝายอัดน้ำเข้านา หน้าแล้งก็สามารถทำข้าวโพดได้โดยไม่ต้องสูบน้ำใส่นะครับ ตามคะนาก็จะมีกล้วยหอมทอง แล้วก็มะละกอแล้วก็ต้นพริก แล้วก็ต้นอะไรไม่รู้ที่เขานิยมใส่ต้มไก่ ใส่ต้มไก่ต้มปลา ต้นผักอะไรไม่รู้ผมก็จำไม่ได้โทรเร็วเร็ว นี่นะครับมาตรฐานมั่นคงแข็งแรงนะครับ อยู่ข้างบนเนิน สังกะสียังไม่รื้อเลย เวลาลมพัดมา ผมเลื่อยไม้ ซื้อสังกะสีแต่ว่าพ่อเป็นคนลงแรงทำ นะครับ ใส่ไหม นี่ก็จะเป็นไม้แดง ไม้สะค้ำ ไม้สะค้ำไม้สะค้ำไม้มะขามฝาดมะขามฝาดมะขามฝาด ไม้สะค้ำ ไม้สะค้ำ ไม้สะค้ำแล้วก็ไม้แดง ก็ เปลือกไม้แดงเปลือกไม้แดง เสานี่เป็นเสาต้นประดู่ทั้งหมดเลย ผมโค่นอยู่ที่กลางสวนยางนี่นะครับเป็นไม้ยืนตาย แล้วก็ได้ตัวแลนด้วยหนึ่งตัว ไม่มีใครอยู่แล้วนะครับไม่มีใครเฝ้า ต้นไผ่ก็มีนะครับไผ่ก็มีเยอะปลูกไปเยอะ นะครับ ไป โม้กันมามากแล้วไปหยอดน้ำกรดให้เสร็จต่อดีกว่าเราจะได้ไปนอน ทั้งคืนยังไม่ได้นอนเลย ต้นสักอายุ6 ปีแล้วนะครับ อีก5 ปีรออีก5 ปี จะทำ เรือนไม้สัก1 ห้อง 1 ห้องนอนแล้วก็3 ห้องดูดาว ไม่ได้ปลูกทุเรียนนะครับต้นทุนมันสูง ปลูกแต่ขนุน เนี่ยใครสงสัยไม้สะค้ำเป็นไงนี่ไงไม้สะค้ำ แต่ไม่ใช่ของผมนะครับ นี่ เขตระหว่างแดน คือจำต้นนี้เป็นหลัก ตัดลงไปเลย แล้วก็ตัดขึ้นไป เอาละยอดน้ำกรดต่อดีกว่า อยากอีกประมาณ500ต้น เอ๊ะแล้วยางน้องกูกี่ต้นกันแน่